สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาชมงัวนะครับ เป็นงัวเถิกรุ่นๆ นะครับ เพิ่นขายยกคอกนะครับ ตัวนี้นะครับ กะเป็นงัวค่อนข้างสีดีนะครับ เนื้อหนังก็ดีนะครับ เพิ่นเปิดราคาไว้อยู่ที่ ยกคอกอยู่ที่ 15 นะครับ 150,000 บาทนะครับ เป็นสี่โตนะครับ เบิ่งท้ายแต่ละโตครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุดยอดครับ งัวนี่คุ้นแฮงนะครับ นี่ผมถ่ายกะมาเล่นน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายแต่ละโตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ลักษณะงัวเป็นแบบใดแน่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณานะครับ แล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมอยู่คอกก็ได้นะครับ แล้วก็มาคุยกันเรื่องราคาอยู่คอกก็ได้นะครับ
อยู่กว่า
ตัวนี้นะครับ สูงประมาณ 140 กว่านะครับ เนื้อหนังดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงอย่างดีนะครับ หลังเปเนื้อหลาย นี่ โครงสร้างงัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้เบิ่งเบิดสุโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นงัวรุ่นนะครับ ผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาชมมาเบิ่งได้อยู่ในคอกเพิ่นนะครับ ขายนี่เท่าไหร่ครับนี่ เหมาคอกนี่
ว่าฮ้องไว้อยู่ 150,000 บาทครับ
150,000 บาท ก็ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้ บอกพิกัดพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อยู่บ้านผักขะยาน้อยนะครับ ตำบลบกนะครับ อำเภอโนนคูณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ
061 นะครับ 050 9205 ครับ
ครับ โทรมาได้นะครับ ครับ คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ อยากมาเบิ่งมาชมงัวนะครับ คุยราคานะครับ มาเบิ่งในคอกนี่มันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าถ่าย เพราะว่า
แม่นครับ แม่น
เพราะว่า
งัวก็สูงเติบ
งัวสูงนะครับ งัวสูงงัวใหญ่ครับ
140 กว่าๆ ครับ
ครับ
สูงเติบอยู่
สูงใหญ่นะครับ แล้วก็เนื้อหนังดีทุกตัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็
อย่าขายยกคอกครับ อย่าขายยกคอก
ครับ เจ้าของเพิ่นอยากยกคอกเบิดนะครับ ก็มาเบิ่งมาชมได้ครับ อยู่บ้านผักขะยาน้อย
ใจเป็นพ่อพันธุ์ก็คือสิได้อยู่นี่
ครับ